สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังติดตามเจ้าสมิธโมครับ SH 130เก็บบ่อครับสุดท้ายแล้วเรามาดู สุดบูมของเจ้าสมิธโมจะลึกขนาดไหน โอ้แน่นอนมาก เดี๋ยวมาดูความลึกเขานะ อ้าวมันจบแล้วตัวนี้ โอ้ลึกมาก น่าจะเป็นคันสุดท้ายครับมา คันสุดท้ายพอดี นี่เขาก็เริ่ม เก็บของแล้ว นี่ครับขุดหน้าฝนก็ประมาณนี้ครับเป็นตะเข็บแต่เดี๋ยวน้ำมาก็ ละลายหมดเลย ฝั่งทางโน้นเขาไม่ขุดนะกั้นไว้ครับ อ้าว อันนี้น่าจะฟรีครับเทฟรี แถมให้เจ้าของที่ครับ โอ้ แน่นอนมาก กันชนต่ำไป เฮ้ยเฮ้ยกระจก <laughs> เออ <laughs> หมดสิทธิ์แล้วเจ้า <laughs> โอ้แรงแรงแรงโอเคใช้ได้ใช้ได้ ต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะครับ อันนี้แหละแรงที่สุดแล้วแหละ หม้อก๋วยเตี๋ยว7 นิ้วครับ แต่ช่วงนี้หาบ่อดินยากค่อนข้างจะยากครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขากลับรถตรงไหน เฮ้ยพอแล้วบ่ พอแล้วโอ้ เดี๋ยวมาดูเขาเก็บซากกัน ดีไซน์มาสวยมาก เอาอีกเที่ยวนึง เดินหน้าไป ตักแบบนี้ก็เท่เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูความลึกครับ ความลึกของซูมิโตโม SH 130ครับเก็บสระ เปื้อนด้วยโคลน <laughs> โอ้ สุดบูมครับ เดี๋ยวต้องดูมุมแบบไกลๆหน่อย ว่าสุดบูมของสมิธโมเป็นยังไง นี่แหละเขาเรียกว่าสุดบูมละ เฮ้ยเหลืออีกนิดนึง ยังไม่สุดดีครับ สุดท้ายท้ายสุด มาทันเวลาสุดท้ายแล้วครับ ปุงกีก็เริ่มถลอกแล้ว <laughs> จะติดเหลืองนิดๆออกได้ไม่กี่วันครับ แต่ว่าไม่ได้หยุดเลย เพราะว่างานมีตลอด เขากล้าที่จะออกคันใหม่ๆมาเพราะว่างานค่อนข้างจะเยอะ งานสำรองเยอะครับ นี่แหละก็บอกว่า กล้าที่จะเล่นของใหม่ๆงานต้องเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าต้องมีงวดลุยงานตลอดหน้าฝนก็ทำได้ อันนี้เขาก็หาดินขุดอันนี้ได้ประมาณ300กว่าเที่ยวนะ เกือบ400เที่ยวครับทำ หยุดด้วยฝนด้วยครับมา ตามเจ้าแดงชิงคืนไปดูที่มันจะจมตรงไหน เขาเริ่มเก็บข้าวเก็บของแล้วครับ เตรียมจะย้ายสำนัก เดี๋ยวจะตามไปดูครับว่า เขาย้ายไปแถวไหน อ้าวถอยในสถานที่แคบๆครับ เดินหน้าเดินหน้า
เก่งมากครับรถคันนี้แรงที่สุดในทีม
<laughs> ว่าแรงที่สุดเลยวะ เอออย่าทำเล่นว่ะถอยแรงๆ <laughs> ดินทรายครับอันตรายเลยพูดถึงอ่ะ
จ่ายแล้วก็ได้
เขาข้างมีสิทธิ์ ไปได้นะ ต้องมีจังหวะครับ ตอนออกตัวมาจะยากเลยนี่รถเบา <laughs> รถมันเบาทีนี้ก็ เอ้ยอันนี้ไม่เท่าไหร่ น่าเห็นไหม โอ้สู้แต่ว่า งานนี้งานฟรีครับงานแถม ไป เอาอีกเที่ยว <laughs> ฟูโซ่ครับ ใครที่ขับฟูโซ่จะแรงทุกคัน ซื้อฟูโซ่มาดีกว่า เดี๋ยวเราจะติดตามเจ้าซูมิโตโม่ว่าเขาจะไปไหนต่อครับ ว่าเจอบ่อที่โหดไหม หรือยังไง เปิดบ่อใหม่มันต้อง มีโหดๆอยู่แล้วแหละ แม่เคยมีไหม หันหน้าแล้วก็ตักแบบเนี้ย <laughs> มันสุดวิสัยมันจำเป็น ต้องทำแบบนี้แหละ เฮ้ยอย่าถอยบ่อย รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเหมือนกันเว้ย <laughs> เออกลับรถแบบนี้ยังจะดีกว่า เออพอ <laughs> เออตักแบบนี้โอเค เขาน่าจะมีที่ขุดสำรองแล้วแหละ เพราะงานเขาค่อนข้างจะเยอะ สุดบูมของซูมิโตโม่ครับ SH 130ความลึกอยู่ที่3 เมตรกว่า โอ้เก็บได้ โอเคนะ ใช้ได้ ถึงมันจะเป็นตะเข็บเล็กน้อยแต่ว่า ลูกค้าพึงพอใจครับได้สระลึกแล้วก็เลี้ยงปลาตัวนี้ ในอนาคตมันก็สไลด์เข้าหากันเอง ความนิ่มต้องยกให้เขาเลยนะ ไม่ว่าค่ายไหนครับ ขอให้เป็นป้ายแดงครับ ใหม่ๆก็นิ่ม แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง จะเป็นนั่นเป็นนี่ <laughs> ไปตามไปครับไม่รู้ว่าเขาไปเทตรงไหนน่าจะเป็น ที่ใกล้ๆนี่แหละเขาเรียกว่าปากบ่อครับ ถือว่าเป็นงานแถม เขาเรียกว่างานแถมครับ งานไม่คิดตังค์ เทให้ฟรีครับ อยู่ในสัญญา ไม่ได้ ไม่ได้ เดินหน้าใหม่ลูกพี่ เฮ้ย เป็นไงวะ หน้าจม
หักหมดเลย
หักหมดเลย โอ้ จะไม่มีที่เลี้ยวแล้ว
หักหมดเลย หักหมดเลย
หักเบิดเลย แปลว่าหักหมดเลยนะ เดี๋ยว เฮ้ย กระจกด้วย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง ต้นไม้ดิ ลงก่อน <laughs> เฮ้ย ตกหลุมฝั่งโน้น <laughs> ไปแล้วครับ พอแล้ว หมดแล้วครับ อันนี้ก็เหลือแต่หน้าที่ของแมคโครเขาเก็บงานครับ ส่วนดินก็หมดแล้วครับ อ่ะ ส่งท้ายครับ บ่อแรกในการขุด สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ